ท่านท่านมาได้ไงท่านท่านมัจจุราชดำ
เฮ้ย เหมือนเป็นทักจะรู้จักนะ
ข้ามาหาเจ้า ข้ามีเรื่องต้องเคลียร์กับเจ้า
เฮ้ยเรื่องเรื่องอะไรครับ
เจ้าลงมาคุยกับข้าก่อน
คุยกันก่อนนะ
เอาให้แน่ก่อนนะเพื่อนทัก
ว่ามันคือใครนะทุกคนก็
ข้างบนเนี่ยเพื่อนผมหมดเลย
ไม่รู้ว่ารู้จักห้างนี้ได้ไงนะทุกคนห้องนี้ผมผมเป็นคนมาทำกับ
ใช่
ถึงจะเป็นเพื่อนเจ้า
มือเลยนะครับผม
แต่เรื่องนี้ข้าไม่อยากให้พวกเขารู้
เรื่องเรื่องอะไรท่านท่านบอกมาเลยดีกว่าข้าได้ยิน ยังไง ท่านอยู่กับข้าตรงนี้
ก็ข้าบอกเจ้าแล้วไง ว่าข้าไม่อยากให้พวกเขารู้ มันไม่เกี่ยวกับพวกเขา แต่ข้าจะคุยกับเจ้า
พี่มี พี่มีไฟ คือเพื่อนท่านเนี่ย
มาเลยพี่ทีบมัน
น่าจะโดนมันเล่นงานนะทุกคน
มึงอย่าขึ้นมานะเว้ย
นี่นะทุกคนมัน
ปล่อยข้าไปเถอะข้าขอร้องละ
มันพยายามขึ้นมานะ
เฮ้ย
ผมทำไม่ต้องกลัวมัน
ข้าขอร้องละข้า
ไอ
มัน
ปล่อยข้าไปเถอะ
ตัว
มันขึ้นมาไม่ได้หรอกไม่ต้องกลัว
ไอตัวนี้มันเป็นเหี้ยมามันเลยทุกคน
เราได้ปลุกเสกอันนี้ไว้แล้วนะทุกคนเพราะว่า
ผมไม่ได้เอามาดิ
ไอ้สมิงพวกนี้มันมันธรรมดาเกินไปนะผม
ก็ไม่ได้เอามาดิ
มันไม่ใช่ที่พวกผมเคยเจอมานะ
อันนี้ว่าทุกคนก็กำลังคุยกันอยู่นะว่า
เจอมาหิวก็หายกว่านี้อีกทุกคน
มันมีอะไรสักอย่างทุกคน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ปานาทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัชพาหลอนนะครับ ก็วันนี้นะนะทุกคนก็ผมได้กลับมานั่งห้างฝั่งพม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้มีเพื่อนนั้นด้วยมาเพื่อนนั้น
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้พวกผมมากับหลายคนเลยนะทุกคนวันนี้มา
นั้นก็
ใช่วันนี้มากันหลายคนเลย
กันทั้งหมด สี่คนนะครับผมทุกคนก็มากับเพื่อนทัศน์นะทุกคนแล้วก็มีน้อง
ใช่ ใช่มีเพื่อนทักแล้วก็
ด้วยนะครับผม
น้องน้องทันนะน้องทันชื่อช่องชื่ออะไรน้อง
ก็ชื่อว่าเอ่อทันตาลาเล่นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ก็ทุกคนเดี๋ยวผมแปะให้ให้นะครับผมแล้วก็
ช่องสิงสื่อป่านะครับ
สิงสื่อปลาก็นะครับผมเดี๋ยวผมแปะช่องให้นะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยนะทุกคน วันนี้พวกผมมากันทั้งหมดสี่คนนะครับผมก็
ใช่ ครับผม
มาพิสูจน์ห้างนี้นะทุกคนก็ในรอบๆมีอันตรายเยอะไปหมดเลยนะครับผมก็ยังไงทุกคนฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้พวกผมทั้งหมดสี่คนด้วยก็คืนนี้ผมมานอนห้างกันสี่คนนะครับผมก็วันเนี้ยเราก็ได้อยู่กันนะทุกคนก็พวกผมก็เพิ่งกลับมาถ่ายคลิปนะก็ลงไปอยู่ข้างล่างมานะครับผม
ใช่ ลงไปกรุงเทพมานะครับ
เอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม ก็นะพี่ๆตอนนี้นะครับผม
ค่อนข้างค่อนข้างที่จะ
ก็คือบนห้างนี้คือเงียบมากนะพวกผมก็อยู่กลางป่า
ใช่ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงแต่พวกแมลง
เนี่ย
กลางคืนนะครับผมทุกคน
พี่แท็กก็อยู่ข้างล่างเนี่ย
ใช่
คือว่าก็ได้นั่งกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมทุกคน
เป็นไงน้องทานกลัวปะ
โอ้กลัวดิพี่
ไม่ต้องกลัวน้องพี่มีของดี เพื่อนนั้นก็มีของดีนะครับ
ตรงนี้นะผมผมเห็นล่างห้างนะก็ห้างห้างห้างมันจะส่งหน่อยนะก็ไม้ก็ปุกเรื่องแบบเดินน้ำกลับ
ก็นะครับผมพี่
มา ก็ต้องนั่งอยู่นี้นะที่ได้ ไม่ต้องก็ไม่ค่อยต้องกลัวอะไรด้วยนะ
แต่ไม่ต้องกลัวน้อง ขนาดพี่มาคนเดียวพี่ยังกล้ามาเลยน้อง พี่เคยมามาแล้ว
ไม่มีเขาสั่งเสกใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
เราก็ได้เสียงจากป่าฟันร้อนแล้วผมฉันบอกเลย อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นที่
ก็นะครับทุกคนก็ขออภัยนะครับที่มืดหน่อยนะพอดีว่า
แล้วยังมียังมี ยังมีเสียงอันนี้นะพี่นะ
ไปถ่ายก็
เสียงแบบพวก
ไม่ค่อยสว่างเยอะนะ
พวกอะไรนะพวกกบอะไรพวกเนี้ยนะ
อืม
มันก็ไม่ได้เงียบอะไรขนาดนั้น
เนี่ยทุกคนน้องทัน แล้วก็มีเพื่อนทักอยู่ใต้ห้างนะ
ครับไปเสียงไฟฟ้าใช่ไหมไม่เจออะไรเลยมันมืดมากใช่มันมืด
มืดไหมน้องทัน
มืดมืดมาก
ก็มืดมากนะทุกคนดู
ไม่พอ
แล้วก็ป่าเนี่ยรกมากเลย
ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมกล้องผมอาจจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยอะไร
วันนี้ผมก็พาน้องทันกับเพื่อนทักเนี่ย มาเป็นครั้งแรกนะ
โอเคประมาณนี้ประมาณนี้
ข้างหน้าคือมืดมากนะ
รู้สึกรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเดินมา
ใช่เหรอน้องทัน
รู้สึกไหม เออรู้สึก
สัตว์ป่าหรือเปล่า
เหมือนเหมือนเหมือนเสียงแบบเหมือนเสียงแบบ
เหรอ
อะไรอะอะไรเดินมาเมื่อกี้
น่าจะเป็นพวกสัตว์ป่าละมั้ง
อันนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าๆแล้ว
อืม
ก็จะเที่ยงคืนแล้ว
น่าจะเป็นพวกสัตว์ป่านะแต่ไม่เห็นได้ยินเสียงสัตว์ป่า
คนดูไม้ด้วย
ปกติตรงนี้เนี่ยจะมีพวกคนเดินพวกป่าเนี่ย เดินมาเยอะเลยนะ
ได้ยินแค่เสียงนะพี่
อืมที่ที่ผมคิดว่าได้ยินเสียงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนรักเพื่อน
เฮ้ยอะไรนะพี่
นะเฮ้ยใครวะ
อะไรวะ
เฮ้ย
ว่ามันหน้าตาคุ้นๆว่ะ
อะไรอะใครพี่
อะไรเพื่อนทัก
เฮ้ย
ใครวะเพื่อนทัก
คุณเหรอเพื่อนทักนี่ใครอะ
ท่านท่านมาจุฬาดำนี่
ใช่เหรอ
อะไรนะพี่อะไรอะไรมาจุฬาดำนะพี่
ท่านมาจุฬาท่านมาจุฬาดำสวัสดีครับท่านมาจุฬาดำ
เดี๋ยวก่อนพี่ เขาบอกเขาป่าเรื่องนี้ห้ามทักไม่ใช่เหรอพี่แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ท่านท่านมาได้ไงท่านท่านมาจุฬาดำ
เฮ้ย เหมือนเพื่อนทักจะรู้จักนะ
ข้ามาหาเจ้า ข้ามีเรื่องต้องเคลียร์กับเจ้า
เฮ้ย
เรื่องเรื่องอะไรครับ
เจ้าลงมาคุยกับข้าก่อน
ไม่ไม่ได้หรอกท่าน ตอนเนี้ย ผมไม่กล้าลงหรอก
เนี่ยเป็นเวลาประมาณใกล้ถึงเที่ยงคืนแล้วน่ะ
ทำไมล่ะ
มันใกล้มันมันมืดแล้วครับท่าน
นี่มันห้าทุ่มกว่าๆแล้วใครจะมาเดินเล่นไปป่าอะไรแถวเนี้ยพี่
คนนี้เพื่อนทักรู้จักใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ท่านมัจจุราชดำท่านเป็นพญานาค
ใช่เหรอ
พญานาค
แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไง
พญานาคพิทักษ์พญานาคเหรอพิทักษ์
ใช่
ข้ามีเรื่องกับเจ้า เจ้าแฟรงค์เจ้าต้องลงมาคุยกับข้า
เออ
ผมยังไม่มีเรื่องกับท่านเลย ผมยังไม่ได้ทำอะไรท่านเลยนี่
เดี๋ยวก่อนนะพิทักษ์เดี๋ยวเออมันมีจริงเหรอพวกพญานาคอะไรพวกเนี้ย
มีจริงดิ
หรือผมไม่เคยรู้มาก่อนนะพิทักษ์
พวกท่านเนี่ยชอบแปลงกายมาเป็นมนุษย์เนี่ย
พี่มั่นใจเหรอคนที่ท่านมาจุฬาดำ
มั่นใจท่านมัจจุราชดำคนนี้
ข้าไม่ได้มีเรื่องกับเจ้าหรอก แต่ข้ามีเรื่องที่ต้องคุยกับเจ้า
ฮะ
เรื่องอะไรครับ ท่านท่านก็พูดมาเลย อ่าข้าไม่อยากลงไปตอนนี้
พันธะห้ามลงไปเด็ดขาดนะพันธะเชื่อไม่ได้นะ
ก่อนนะพี่ทัศน์ใจเย็นก่อน
เราอยู่บนห้างแล้ว
ผมว่านี่ไม่ใช่แล้วพี่ทัศน์แปลกๆนะพี่
ข้าอยากคุยกับเจ้าสองคน
เฮ้ย
เขาไม่อยากให้คนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วย
ไม่ครับ อันนี้ท่านเพื่อนผมเองท่านไว้ใจได้
เดี๋ยวท่านน่ะเป็นใครก่อน มาได้ยังไงก่อน
ท่านรู้ที่ท่านรู้ได้ยังไงว่าข้าอยู่ที่เนี่ย
ผมว่าแปลกๆนะพี่ทัศน์แบบนี้คนอะไรจะเดินมาแบบเป็นสภาพ
ไม่ใช่นะทุกคน
ตอนกลางคืนเนี่ย ก็ดูรอบๆด้วยก็มืดๆนะพี่ ยังไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเลยนะ
ท่านเป็นใครเอาดีๆดีกว่า ท่านเป็นใคร
ข้านี่แหละมาจุฬาด
พี่สังเกตดีๆนะพี่ตัวแห้งนะพี่ แห้งมากเลยนะพี่ผมรู้สึกแห้งๆนะ
ไงดีเพื่อนนัท
อะไรนะ
ยังไงดีเนี่ย
ไม่รู้ดิ แล้วมันมาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวท่านมาจุลาดาม
ให้
ถ้ารู้จัก ผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงพี่
ท่านมากับใครอะท่านท่านมาคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวไปให้เพื่อนทักคุยไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเปิดทักแท้มันลงมา
ใช่ทุกคนเพราะผมไม่รู้จักนะครับผม
ใช่
จะต้องให้เพื่อนทางเนี่ยปรึกษาคุยคุยกันก่อนนะ
เอาให้แน่ก่อนนะเพื่อนทัก
ว่ามันคือใครนะทุกคนก็
ข้างบนเนี่ยเพื่อนผมหมดเลย
ไม่รู้ว่ารู้จักห้างนี้ได้ไงนะทุกคนห้างนี้ผมผมเป็นคนมาทำ
ใช่
ำถึงจะเป็นเพื่อนเจ้า
กับมือนะครับผม
แต่เรื่องนี้ข้าไม่อยากให้พวกเขารู้
เรื่องเรื่องอะไรท่านท่านบอกมาเลยดีกว่าข้าได้ยิน ยังไงท่านอยู่กับข้าตรงนี้
ก็ข้าบอกเจ้าแล้วไง ว่าข้าไม่อยากให้พวกเขารู้ มันไม่เกี่ยวกับพวกเขา แต่ข้าจะคุยกับเจ้า
พี่มี พี่มีไฟแช็กไหมพี่โยนให้มันจุดให้ดูหน่อย
ไม่มีเลยน้อง
ไม่ได้เอาไฟแช็กมาลองกันด้วย
อยู่อยู่ใต้ห้างกันลืมเอามา
ข้าขอโทษด้วยท่านมัจจุราชดำแต่ข้าไม่กล้าลงจริง
ลืมเอาขึ้นมา เดี๋ยวไม่เป็นไร ยังมีของดีติดตัวไว้ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวรอไปเพื่อนทักคุยไปก่อนนะ
แต่ท่านมาจากไหนอยู่ๆก็มาเดินตรงห้างเนี่ย
ๆท่าน ท่านมาถึงชายแดนพม่าเลยเหรอ มันเป็นไปได้ยังไง เท่านี้ก็ข้าข้าก็รู้ว่าไม่ใช่อาณาเขตของของท่านนะ
แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วมั้งเพื่อนนะ
ใช่ทุกคน
เจ้าคิดว่าข้าจะไปที่อื่นไม่ได้เหรอ
วาน
ถ้าผมพาท่านชายมาก็เสร็จแล้วนะทุกคน
ใช่ถ้าพาท่านชายมา
เพราะเพราะ
ข้าไม่รู้หรอกนะท่าน
ไม่ต้องพูดเยอะนะ
แต่ข้ามั่นใจ ท่านไม่รู้จักที่นี่แน่นอน
เดี๋ยวให้เพื่อนท้ายเนี่ยเปิดประสบการณ์ใหม่ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ท่านท่านตามข้ามาไม่ได้แน่นอน ท่านเป็นใครกันแน่ท่านบอกมาเลย
จุลาดา
ก็ข้านี่แหละมาจุฬาดามจะให้ข้าเป็นใครล่ะ
ที่จริงนะองค์มัจจุราชดำใจดีกว่านี้นะท่าน
ผีหรือเปล่าพี่เป็นผีหรือเปล่า
ไม่น่าใช่หรอกพวกพี่เนี่ยไม่ได้มีฤทธิ์มากพอที่จะแปลงเป็นกายเนื้อนะ
ตรงอย่างเดียวนะ
อะแล้ว
ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นพวกปีศาจพูดหรือเปล่าเรือพวกเสือสมิงนะ
เสือเปล่าพี่ เสือสมิงอะพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
ไม่รู้ต้องรอดูทัดแท้มันก่อน
ที่ผมเคยดูในคลิปอยู่ว่าพวกเสือสมิงอะมันแปลงร่างเป็นกายมนุษย์อะไรพวกนี้นะก็บางทีมันก็โดนไฟไม่ได้
เออปกติเนี่ยพวกผมจะเห็นแบบแปลงกายเป็นมนุษย์นะ
เฮ้ย
เป็นเหมือนคนอะแต่นี่มาแปลงกายเป็นแบบนี้
มันแปลกๆนะ
ผมไม่เคยเจอไม่เคยพบนะ
โยนอะไรลงไปให้มันเลย
หึ
เฮ้ยมันมองใครวะ
เฮ้ย
ท่านมองใครท่านมัจจุราชดำเฮ้ย
อะไรอะพี่
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครอะ
ไหนพี่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหนพี่
ไหน
นั่นน่ะ
เฮ้ย ชุดดำด้วยพี่
เฮ้ย
มันมานานแล้วเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาแล้วพี่
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมากันสองคนเลยเฮ้ย
ภายในคืนนี้มี
ไม่รู้นะว่าผมจะเรียกเป็นคนหรือเป็นอะไรดีฮะทุกคน
ของสนุกให้เล่นละ
แต่เฮ้ยมันมันแปลกเลยนะมันแปลกเลยนะมากันสองคนอะ
แล้วก็คืนนี้ก็ผมก็ มีอะไรให้ดูสนุกสนุกนะทุกคน
ทุกคนสองคนเลยนะ
บนห้าง
ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ
เอาดีๆพวกเจ้าเป็นใคร
ข้านี่แหละมัจจุราชดาม
เฮ้ยมาจุลดำอะไรเนี่ย มากันอยู่สองคน
ท่านท่านมัจจุรา
อะไรน่ะ เจ้าเป็นใคร ข้ายังไม่รู้จักเจ้าเลย
เอ้ยอะไรวะเหมือนมี
อะไรเนี่ยพี่พี่ทัศน์เนี่ยมันมันจะเล่นผมไหมเนี่ยอะไรเนี่ยผมงงเนี่ย
ต้องทำไม่ต้องกลัว
เจ้าแฟงข้ามีเรื่องต้องคุยกับเจ้าจริงๆ เพราะว่าเจ้าลงมาเถอะ
เดี๋ยวก่อนท่านคนข้างๆอะใคร
คนในเมือง
คนในเมือง
คนในเมืองรับแลนะ
บาดาล
คนในเมือง
บาดาล
เฮ้ยเป็นพญานาคแสดงว่าเป็นพญานาคเหมือนกันนะสิ
ใช่
เฮ้ยพี่พัด
แล้วทำไมพวกท่านถึงมาที่นี่ล่ะ
ห้ามลงไป
ก็ค่ายมันมา มาเป็นเพื่อน
ลองทานห้ามลงไปจากร้านนะไม่
แล้วมาอะไรกันดึกกันดึกเนี่ยเอ้ยดึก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 เนี่ย
ข้าให้ท่านสอนตามหาเจ้า
ท่านสอนท่านสอนใครอะพี่
ท่านท่านสอน เป็นไปไม่ได้หรอกท่านสอน ไม่ไม่ไม่มีธุระกับข้านี่มาตามหาข้าทำไม
เจ้าคิดว่าท่านสอนทำไม่ได้เหรอ
ข้ารู้พวกท่านทำได้แต่ มันเป็นไปไม่ได้ข้าอยู่ที่ห่างไกลพวกท่านจะมาได้ยังไง
อืมอันนี้เราอยู่ชายแดนพม่านะพี่
ใช่
ทำได้ มีแค่ท่านสอนคนเดียวที่ทำได้
ท่านสอนท่านสอน
ท่านสอน
ท่านสอน
ท่านสอนนี่ใคร
ข้าไม่เชื่อพวกท่านหรอก
เราดูไปก่อนพี่นั้นนะ
อย่าเอาท่านสอนมาอ้างดีกว่า
แต่เราดูไปก่อน
อยู่อยู่ อยู่อยู่ใต้น้ำบาดาลอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะคนลุกเลยนะพี่อยู่ๆเจอพญานาคในการดึกกันดื่นเนี่ย
คือตอนนี้มาสองคนเลยด้วย
เป็นไปไม่ได้หรอกพญานาคไม่มาทำพวกท่านถ้าเป็นนาคจริงไม่มาทำอะไรแบบนี้แน่นอน
อืม
ไม่พยายามหลอกล่อให้ผมลงไปแน่นอน
จริง
ผมรู้
หลอกล่ออะไรล่ะ ก็ข้ามีธุระต้องคุยกับเจ้านี่
ก็คุยกันตรงนี้ก็ได้
ก็ข้าไม่อยากให้เจ้ารู้
มันเริ่มดูแล้ว
อ๋อรู้ รู้อะไร เออรู้อะไรพี่เจ้ามีความลับอะไรกับพี่แฟรงค์
มันไม่ใช่ความลับกับเจ้าแฟง
เออถ้าไม่ใช่ความลับก็พูดออกมาดิ
แต่ข้าไม่อยากให้พวกเจ้ารู้ไง
อ๋อ นะนะผมว่าแปลกๆนะพี่พี่แฟงพี่อย่าลงไปนะพี่ พี่ขึ้นมาชั้นนี้ดีกว่ามั้งพี่
เดี๋ยวผมขึ้นไปดีกว่านะ
ท่านถ้าท่านเป็นท่านมัจจุราชดำเนี่ย ถ้าไม่ใช่พวกพูดผีปีศาจลูกพวกเสือสมิงเนี่ยท่านต้องเข้ามาในแถวนี้ได้เพราะว่าแถวเนี้ยมันเป็นเขตของต้นไม้ พวกเสือสมิงเนี่ยไม่ขึ้นมาไม่ได้หรอก <coughs> ท่านกล้ามาแตะหรือเปล่า
เอาแล้วแปลงร่างเป็นพญานาคให้ดูหน่อยดิ
พวกท่านถ้างั้นแปลงกายเป็นพญานาคให้ดูหน่อย
อ่า
ข้าเห็นกับหมากับตาแล้วองค์พองค์มัจจุราชดำแปลงกายอะ ท่านแปลงกายได้ไหม
ในชีวิตผมไม่เคยเห็นพญานาคเลยนะ
ทุกคนดีนะที่
เดี๋ยวเพิ่งจะเจอครั้งแรกนะ
ที่ไม่ได้เอาหนังสติ๊กลงอาคมมา
ใช่ทุกคน
ถ้าเอามาเพื่อนนั้นก็น่าจะเคลียร์ไปนานแล้วนะ
ใช่ทุกคน
เพื่อนนั้นคงไม่ปล่อยให้นิ่งแบบนี้หรอกทุกคน
เฮ้ยแล้วทำไมมันส
คือเพื่อนนั้นเอาเลยปะ
สปะ สปะอะไรพวกนี้ทำไมผมมันยุ่ง
เดี๋ยวให้เพื่อนนั้นโชว์แม่งเลยทุกคน
ยุ่งยากขนาดนี้วะพี่ดูดิ
โอ้ดูดิ
ใช่ครับทุกคน
อืม
ให้ดูไปเลยนะ
ไม่มีเกล็ดอะพญานาคต้องมีเกล็ดไหมพี่
คือทุกคนไม่รู้มาได้ไงนะทุกคน
อืม
ไม่มีเกล็ดเลยนะพี่
คือห้างนี้ผมพวกผมรู้กันไม่กี่คนเองนะทุกคน
ก็ ใช่
ก็พาเพื่อนทั้งเนี่ย มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะทุกคน
เออพี่พญานาคนี่ถ้าถ้าแบบเจออะไรแบบนี้เนี่ยมันต้องเบี่ยงน้ำด้วยแหละไม่ใช่พี่แล้วก็ต้องมีเกล็ดด้วยไม่ใช่
ใช่ ปกติเนี่ยพวก
ไม่รู้คือใครนะทุกคน
ถ้าท่านมัจจุราชดำจริงเนี่ยพวกท่านมาก็เฮ้ย
เออ เป็นนาคหรือเป็นคนหรือเป็น
เราไม่เคยเห็นอะไรก่อน
เฮ้ยมันมันใกล้กันแล้วพี่เฮ้ย
ใครก็ไม่รู้นะเนาะ
หลังมันแพร่อะไรกันหรือเปล่าพี่
พวกท่านซุบซิบอะไรกันหรือเปล่า
หลังหลอกล้อหรือเปล่าพี่
อย่าดีกว่านะ แค่เนี้ย ท่านก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกท่านนะไม่ใช่พระมัจจุราชดำพวกท่านพยไม่ใช่พญานาค พวกท่านเนี่ยข้าไม่รู้ว่าเป็นพุทธผีปีศาจหรือเปล่า ท่านยอมรับมาเถอะท่านเป็นอะไรกันแน่
โอ้เพื่อนเพื่อนข้างบนเลยนะ
มันนิ่งไงนะพี่มันนิ่งไงนะ
โอ้เดี๋ยวเสียงนี่ระหึ่มเลย
ท่านอย่าซุบซิบกันดีกว่า
ไม่รู้มันคุยอะไรกันอยู่นะทุกคน
มาแพ้อะไรกันคิดว่ากลัวเหรอมากันสี่คนเนี่ย
แล้วมึงกล้าลงมาไหมล่ะ
พูดมากว่ะผมท้าทายไหมพี่พูดอย่างเงี้ย
ใจเย็นใจเย็นท่านใจเย็นใจเย็น
ขึ้นมาดิ ถ้ากล้าก็ขึ้นมาดิ
มึงก็ได้แค่อยู่กับอยู่บนห้างแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอยู่บนห้างแล้วทำไมอะ
เดี๋ยวนะ ว่าเหมือนว่ามันจะเดินรอบห้างแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดินระวังใต้ห้างกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่อะไรนะเฮ้ย พี่ทัศน์ระวังนะพี่เฮ้ย มันคันแล้วพี่
เอ้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วกู
ลงมา
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ทัศน์พี่ทัศน์
เพื่อนทันนี่ไม่ยอมขึ้นบนห้างนะทุกคน
ไป
ผมเตือน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทักระวังด้วยนะไปทัก
ทัศน์ระวังพี่ทัศน์
ผมเตือนแล้วนะทุกคน
เฮ้ย
เพื่อนนั้นระวัง
ระวังตรงนี้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยระวังระวัง
เฮ้ยมันเขย่านะมันเขย่ามันพยายามเขย่านะ พี่ทัศน์ระวังนะพี่ทัศน์เฮ้ยมันบิน
เฮ้ย เฮ้ย
มันบิน
เฮ้ยลงไปเฮ้ย
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเฮ้ย
เฮ้ยไป
เฮ้ย
กลายเป็นที่วัด
ลงไป
วันนี้ไม่ได้เอาของปลุกเสกอะไรมาเลยว่ะทุกคนกะว่าจะมานั่งนั่งเฉยๆนะสันนี้
เฮ้ย
ใช่
แต่แต่ไม่ได้เอาอะไรมาเลยสักอย่างนะทุกคนไม่นั้นน่ะมันจะโดนผมปรับไปแล้วนะ
ก็มีของดีติดตัวไว้นะ เอาไว้ใช้ไม่ยามจำเป็นเท่านั้นนะ
ไม่นั้นผมปรับไปแล้วสมิงตัวเนี้ยทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
สมิง
เฮ้ย
มึงอยู่ไหนสมิง
เฮ้ยมึงหยุดดิ เฮ้ย
มันเป็นสมิงนะคนดู ก็นะครับผม
กูรู้ว่ามึงไงไม่ใช่ท่านมัจจุราชดำหรอก
ก็พวกผมไม่เคยเห็นอะไร
นี่นะทุกคน
อันนี้ผมว่ามามาหลายเลยนะ
แบบนี้นะ
ไม่ได้มาดีนะพี่นะเฮ้ยพี่
มันเริ่ม มันเริ่มเกิด
พี่นะ
เหตุการณ์ชุลมุนแล้วนะทุกคนตอนนี้
ใช่ก็มี
พี่พัดมาหิวพี่พัดระวังพี่
มากันสองตัวเลยนะครับผม
ใช่ทุกคนไม่รู้
เออ
พี่พัด
มึงเที่ยวก็ไปกินที่นี่มึงจะไปกินพวกกูทำไม
ทีบทีบมันเลยพี่
มึงขึ้นมานะเว้ย
หิวน่ากลัวคงไม่มีอะไรแล้วมั้งพี่เราอยู่บนห้างเนี่ยพี่
มันมันมันร้องหิวนะคนดู
เราก็ชิวๆ
เฮ้ยเฮ้ย จับขากู เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนทักเลย
มึงทิบดิมึงทิบดิ
เฮ้ยทีบไปนี่พี่ทีบเลย
รีบเลย
เฮ้ย
พี่พี่
เฮ้ย
เฮ้ย มันพยายามปีนนะเฮ้ยเฮ้ยระวังกันด้วยระวังกันด้วยพี่พัดระวังด้วยพี่
ลงมากันหมด เฮ้ย
กูบอกให้มึงลงมา
แต่ผู้ผู้ผมอยู่บนนี้นี่
ไอพี่พัดขอโทษพี่
เฮ้ย
ปลอดภัยใช่ไหมพี่มัด
เฮ้ย
ใช่
คือเพื่อนท่านเนี่ย
ทีบมันเลยพี่ทีบมัน
อาจจะโดนมันเล่นงานนะทุก
มึงอย่าขึ้นมานะเว้ย
นี่นะทุกคนมัน
ปล่อยข้าไปเถอะข้าขอร้องละ
มันพยายามขึ้นมานะ
เฮ้ย
คนทำไม่ต้องกลัวมัน
ข้าขอร้องละ
แล้ว
มัน
ข้าปล่อยข้าไปเถอะ
ไอ้ตัว
มันขึ้นมาไม่ได้หรอกไม่ต้องกลัว
ไอ้ตัวนี้มันเป็นเหี้ยมามันเลยทุกคน
เราได้ปลุกเสกมีไว้แล้ว การพกเสือจะมีขึ้นมาแล้ว
เจอเจอป่ะพี่พัดนะ
คือมันจะขึ้นมาอย่างเดียวนะทุกคนที่พ่อมาดังติ๊กลงอาคมมาแต่ทีแรกก็จบอะ
เฮ้ย
ดีนะที่เรา
เฮ้ย
ที่เราลงอาคมไว้อะ
เออ
เฮ้ย
ไม่งั้นมันขึ้นมาได้นะ
ทางผางนี่สวยเลยนะ
นี่มันพยายามขึ้นมาอย่างเดียว
เฮ้ย
ในครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะถล่มให้ผมหรือเปล่านะทุกคนก็หนาละ
ถ้าถล่มก็ต้องวิ่งอ่ะ ตรงเนี้ย
ไม่รู้ว่าจะโดดทันหรือเปล่านะทุกคน
ตรงเนี้ยต้องวิ่งอ่ะ
เพราะว่าก็น่าจะมี
ใช่
ถ้าถล่มนี้
ค่าหักก็
เฮ้ย
เจ้าพี่พัด
เฮ้ย
ถ้าโดนแล้วก็คงต้องต้องสู้กับสมิงอะก็คงต้องสู้
ช่วยช่วยด้วย เฮ้ยจับขาด้วยเฮ้ยเฮ้ย
สู้จนตัวตายนะทุกคน
พี่พัดพี่พัดที่มันพี่
เฮ้ยจับขาเลยช่วยด้วย
เป็นทักขึ้นมาบนห้างก่อนไหมเป็นทัก
เฮ้ย
เราขึ้นมาบนห้างก่อนไหม
ขึ้น เฮ้ย
อะไรพี่พัดพี่พัดเคลียร์มันลงไปดิพี่เคลียร์มันลงไปเลย
ได้ปะ
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหน
เฮ้ยลงไปเฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่พัดมันบินพี่
เฮ้ยมาทางไหนก็ไปทางนั้น
เฮ้ย เฮ้ยลงไป
หิว
เฮ้ย
มันร้องหิวนะคุณ
หิว
มันร้องหิวนะครับผม
นึกว่ามันขึ้นมาไม่ได้แน่นอน
แต่
โอ้ยหิว
มันพยายามขึ้นมาแล้วทุกคน
เฮ้ยลงเฮ้ย
เฮ้ยมันมันเฮ้ยพี่พี่พี่ทำไมใครแบบไม้มันขยับอะไรแปลกๆพี่เฮ้ยเอามันดึงไงพี่เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ทุกคนลุกเลยนะทุกคนเฮ้ยคนลุกเลยนะ
ท่านข้าไม่เคยไปทำร้ายพวกท่านให้พวกท่านมายุ่งกับข้าทำไม
แต่ห้ามนี้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้ว คือเราถือกล้องอยู่กัน
เดี๋ยวพี่พัดพี่พัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนนะ
ได้ฟังไฟฉายอะ นี่นะทุกคนมันขึ้นมาไม่ได้นะ
ที่มันไปเลยพี่ที่มันพี่
เพราะอันนี้ผมได้ปลุกเสกไว้แล้วนะ
ที่ไม่ เดี๋ยวมันจับข้า
เขี่ยมือมัน
เดี๋ยวมันจับข้าลงไปนะเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาไงดีเดี๋ยว
อันนั้น
มึงมากันหมด
ลงผมไล่มันกลับไปเลยครับป่ะ
บอกมันดิมันจะไปดีๆหรือต้องให้ใช้กำลัง
เฮ้ย จะไปดีๆเปล่าไอ้สมิง ไม่ไปดีๆคงต้องใช้กำลังนะเนี่ย
เฮ้ยกูใช้กำลังด้วย
จะลงไปก็ลงไปผมก็อยู่ข้างบนนี่
ต้องลงไปปราบมันเท่านั้นแหละเป็นว่าที่คืนนี้ไม่ไม่ไป แล้วลองปิดไฟกันดีกว่าไหมคุณว่า
จริง
บิดไฟเหรอหิว
ปิดไฟน้อง ปิดไฟ
มันบอกว่ามันหิวนะพี่พัด
มันเรื่องของมึงเถอะ
ปล่อยมันหิวไปไอ้พวกเนี้ยพี่เจอมาเยอะน้อง
จะลงไปวัดกับพวกมันเลยพี่
สมิงพวกนี้มันเป็นสมิงแบบ ไม่ค่อยมีแบบ
เฮ้ยพวกมึงมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นดิ
พวกกระถาเลยนะ สมิงธรรมดานะทุกคน
อะไรเรายังไม่ได้ทำอะไรให้พวกมึงเลย
จริง ทุกคนผมก็ไม่อยากใช้ของดีแบบเปลืองตรงนี้เพราะว่าของดีเนี่ยมันใช้ตอนจำเป็นเดียวเพราะว่าผมไม่อยากมาใช้กับไอ้พวกนี้นะ
โอ้โหพวกพี่ไม่กลัวเลยนะผมนี่โอ้โหขนลุกเลยพี่พัดขนลุกอะพี่
โอ้พี่นี่ไปไหนไม่รู้เลยมันกินที่มันไม่รู้นะ
เถอะพี่พัดขึ้นมาข้างบนกันพี่ อันนี้ผมผมไม่รู้ว่าผมจะขำหรือผมจะ
คนดู
เฮ้ยขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมา
แต่พวกนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะ
แต่มันบินมันคงบินขึ้นมาไม่ได้หรอกดูดูจากทรงแล้วมันบินไม่ได้หรอก
พวกท่านเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยเดี๋ยวข้าทำบุญไปให้
บุญอะไรของมึง
มันเป็นพวก
กูจะเอามึงนั่นแหละ กูหิว
ท่านท่านอย่ากินข้าเลยข้าไม่อร่อยหรอก
แล้วมึงจะให้กูกินอะไรล่ะ
ท่านก็ไปกินเนี่ยพวกสัตว์ป่าไงเนี่ยมีเต็มเลย
ไปกินขี้มึงดิเป็นเสียสมิงไม่ใช่เหรอท้าทายมั้ย
กินขี้อะไรมึง
คุณวัดเอาไงดี ช่วยด้วย
เดี๋ยวพี่พัด
ไม่ต้องกลัวพี่ครับ
ใจเย็นก่อนใจเย็น
เป็นแค่มนุษย์ชั้นต่ำ
การมันเลยปะ
มึงพูดกับกูขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันตามมาเลยมึง
ไปเพื่อนนั้นจัดการเลยปะ
กูจะกินพ่อมึงอะ
กูต้องกลัวมึงด้วยเหรอ
เพื่อนนั้นจัดการไปแล้ว
เราถือกล้องให้
ไปเลยเพื่อนนั้น
มันก็อนุวันนะเว้ย
ไป
ถือกล้องให้
เดี๋ยวเพื่อนนั้นจัดการนะทุกคน
เฮ้ยจะลงไปจริงเหรอ
เป็นวัดอะ
เดี๋ยวเพื่อนนั้นลงไป
เป็นวัดอะลงไปดิ
จัดการเลยนะ
สองคนนี้ตกลงว่าจะลงไปนะ
ก็ ของดีนี่ผมไม่อยากผมไม่อยากใช้จริงๆนะทุกคนเพราะว่ามันมันใช้แล้วมัน
หิว
มันเปลืองนะทุกคนเพราะว่า
ผมไม่ได้เอามาดิ
มา
ไอ้ซิมิงพวกนี้มันมันธรรมดาเกินไปนะผม
ก็ไม่ได้เอามาดิ
มันไม่ใช่ที่พวกผมเคยเจอมานะ
อนุวัฒน์กับพี่นุ้ยก็กำลังคุยกันอยู่นะว่า
เจอมาหิวก็หายกว่านี้อีกทุกคน
ทำดีหรืออะไรสักอย่างทุกคนเราไม่รู้ว่าคืออะไรเราไม่ต้องกลัวเราเรามากับสองคนนี้นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เฮ้ย อย่าท่านจะทำแบบนี้ดีกว่า ข้าไม่เคยทำอะไรพวกท่านนะ
มันสมิงนี่ไม่ยอมไปดีๆนะทุกคน
ใช่ทุกคนผมไม่เคยเห็นนะมันคือมันไม่ไปง่ายมันอยู่ใต้ห้างอะ
คุณวัดไล่ไล่ไปหน่อย ไล่ได้ไหม
มีทางจะต้องหาไม้ไล่ตีมันนะทุกคน
ไงได้ดี
อืม
เอาเอาไม้ไล่ตีเสื้อซิมิงเนี่ยนะ
อะไรดีมันพวกมันมีฤทธิ์เด็ดอำนาจนะอะไรพวกเนี้ยแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ที่ผมได้ยินนี่พวกเสือสมิงนี่มันสามารถแปลงร่างเป็น
อย่าดีกว่าท่าน
พี่ผงได้ไหมพี่
ไม่แน่ใจว่า
ทุกคนผมไม่ได้เอาใบไม้ขึ้นมาเพื่อนนั้นท่านได้ใบไม้ดิจัดการเลยเพื่อนนั้น
แต่ว่าว่าจะเอาใบไม้ใช่ไหม
เนี่ยเพื่อนนานเอาเลยเพื่อนนานไล่ไปเลย
พัดระวังนะพี่พัด
วัดอะบนหัว
เอาทุกคน เอ้ย
เอานะ
เอาสักคนเลยเพื่อนไล่มันไปก่อนเถอะ
เออแล้วมันไปก่อนนะมันไปก่อนเฮ้ยพี่ถ้าไล่กลับเดี๋ยว
ทุกคนเลือกจะเอาตะปูวิเศษว่ะทุกคน
เราจะอยู่นี่แล้วเราจะกลับเลยพี่
เนี่ยตะปูวิเศษ
หมู่บ้านก็ห่างกับเราที่เราอยู่ด้วยอะฮะพี่พี่พัด
โอ้
มึงดูอะ
ผมว่าผมต้องใช้ปูมั้งคนดู
กระโดดลงจากห้างแล้วบอกวิ่งหนีแม่งเนี่ย
มันต้องวิ่งมันต้องไปมันอันตราย เราต้องไล่มันไปเท่านั้นอะ
มาเฮ้ยเฮ้ยถ้ามีหนังสถ้าเราเตรียมหนังสติ๊งมานี่
ใช่ ถ้าเรามีหนังสติ๊กอะมันมันจะดีไง มันไม่เปลืองไง
ไล่ไปเลยไล่ไล่ไป
แต่มันจะเป็นก้อนหินของดีนะของดีนะน้องกลัวนะพวกเขากำลังจะเอาของดีนะเฮ้ยเฮ้ยมันมีมาแล้วพี่พัด
เฮ้ย
ใช่เหรอ
พี่พัดพี่พัดพี่พัด
มันขึ้นมาดิเฮ้ย
เฮ้ย หยุดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์มันออกก่อนพี่เคลียร์มันออกก่อน
อย่าอย่าเฮ้ย เอาไว้
ตัวสมาธิพุทธ
ไป
เอาไว้
ไป
เพียงเฮ้ยเอาไว้
ไปไล่มันมาเลยพี่ไปทุยทุย
ได้ป่ะคนดูคนนั้นคนนั้นเหมือนแบบคนนั้นจะไม่ค่อยสบายนะ
ทุย
ไม่รู้ว่าจะเป็นไข้ป่าเปล่านะครับผม
มันพยายามปีนขึ้นมานะทุกคนแต่
ชานนท์วันนี้ผมก็
ให้ให้เพื่อน
ห้างเรา
พยายามสู้มันอยู่นะ
ให้เพื่อนวัดจัดการเลย ถ้าเพื่อนวัดเป่าทีนี้พวกมันหนีแน่นอน
อืมเป่าเป่าเลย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 
เดี๋ยวเพิ่นทักไลน์เลยนะ เดี๋ยวลงอาคมให้คนนี้นะ
เมื่อไรก็มีทางเดียวต้องบุกบุกเสกไม้และตีไปแหละ
กำลังกำลังลงอาคมอยู่นะตอนนี้
เอาเพิ่นทักอะเพิ่นทัก
จัดการเลย
อ่าพี่พัดเอาเลยพี่พัด
จัดการเลยเพิ่นทักไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลงอาคมแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอแล้วกูจับกูแน่
ลงอาคมแล้วเพิ่น
ดีมัน
เฮ้ย
ตีมันเลย
เฮ้ย เฮ้ย
สอบมาสอบ
ฮะ
ดีมันเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อ
เฮ้ย
อ้าอ๋อต้องโดนมันเหรอเราต้องโดน
มันเมื่อมันร้องนะ
ใช่
เออต้องโดนมัน
มันก่อนเหรอ
ต้องโดนมัน
ขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิ
ขี่ไปนี่เดี๋ยวขี่ไปนี่
มาดิ มาดิ
ขี่กี่ไปนี่
ทันลงไปตีเลย มันเจอแล้ว
ทักลงไปเลย
มึงเจอกูแน่เอ้ย
เมื่อมันเมื่อมันเจ็บนะ
ตีมันอีกตัวหนึงตีมัน
เอ้ยเอ้ย
โดนไหมพี่
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เมื่อมันหนีแล้ว
ลงไปเลยทัด
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วพี่มันหนีไปตัวหนึ่งแล้วพี่ เดี๋ยวผมลงไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวผมลงไปเป็นเพื่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไปวัดลงไป ลงไปช่วย
ไป
ลงไปช่วยทัดแล้ว
ลงไปช่วยมันทักไปเมื่อมันหนีไปแล้วนะ
เป็นไงวะ
ระวังตัวด้วยต้องเราต้องรีบลงจากห้างตอนนี้นะทุกคนด่วนๆเลยนะทุกคน
มีโอกาสแน่ตอนเนี้ยนี่พี่ทัศน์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 
ตีมัน ตีมันด้วยไววิเศษ
นี่นี่มันอยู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 ่นี่
ตีมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ตีมัน
ไล่ตีมันเพื่อนทัก
ตีมัน เออ
ไป
มันหนีแล้วตีมัน
นั่นแหละไป
มันมาเลย
ทัศน์พี่ทัศน์รอผมเลย
คนผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แปลกขนาดนี้นะ
ก็
ไปเดี๋ยวเราย้ายที่อยู่ใหม่ด้วยตรงนี้คงไม่ปลอดภัยแล้ว
มีหนอนด้วยเหรอ มีหนอนด้วยเหรอพี่
ไป ไปเพื่อนนั้นลงมาไป เดี๋ยววะ ไปเดี๋ยวเรารีบรีบไปย้ายใหม่ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้คือไม่ปลอดภัยแล้วเพื่อนทัก
นี่นี่นี่มันมามาเอาอันนี้เอาท้ายมันเยอะฝั่งนี้
เดี๋ยววะไปทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคงปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมเพราะว่าผมต้องเดินทางไปอีกในอีกที่หนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้แบตโทรศัพท์ก็จะหมดละไปเดี๋ยวเราไปกันก่อนไป
เอาเอาให้ไป